เช่นเดียวกับที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลานะคะ ตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวทั้งมาเลเซียสิงคโปร์และคนไทยในมาเลเซียกว่า หนึ่งพัน คน ทยอยเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มาเป็นกรุ๊ปทัวร์รถยนต์ส่วนตัวทำให้บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้ง จากมาตรการยกเลิก Thailand Pass และผ่อนคลายมาตรการสวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งขยายเวลาเปิดปิดสถานบันเทิง นางสาวธัญพักษ์ชาระหัวหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเบตงกล่าวว่า หลังจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค มีมติให้ยกเลิกระบบ Thailand Pass และยกเลิกการทำประกันสุขภาพ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติแสดงใบรับรองการฉีดวัคซีน หรือแสดงผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบ ด้วยวิธีที่กำหนดในกรณีที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือฉีดไม่ครบโดส ขณะที่ทางการมาเลเซียอนุญาตให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ได้รับวัคซีนครบโดสนะคะ สามารถเข้าประเทศได้แล้วเช่นกัน โดยผู้ที่เดินทางต้องฉีดวัคซีนครบโดส ตามที่รัฐบาลมาเลเซียรับรอง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ไม่ต้องแสดงผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ และ เอ ที เค แต่ต้องมีการลงทะเบียน และกรอกข้อมูลผ่านแอป My ซือชะตือรอ ล่วงหน้าก่อนเดินทางนะคะ ส่วนการรับรองการฉีดวัคซีนนั้น สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีน ซิโนแวค และซิโนฟาร์ม ต้อง booster dose เข็ม สาม ส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ โมเดอร์นา แอสตราเซเนกา ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต้อง booster dose สาม เข็มเท่านั้นค่ะ